สวัสดี <coughs> ก็จะมาเปิดกาชาตู้อีเวนต์ Super Dragon Ball Hero Crossover Summon ตู้นี้ก็จะเหมือนเหมือนทุกปีก็คือการตีฟีเจอร์เหมือนเดิม ก็ทุกตัวไม่ใช่โดคังเฟสโอเค ที่อยากได้ก็คงจะเป็นสองตัวหน้าตู้แหละ อ่ะ hard ด้วย hard ด้วย ก็จะเป็น Super Full Power ไซยาสี่ Limit Breaker โกคูเซโนกับเบจิต้าเซโนนะ แล้วก็ Super Hard เออ อยากได้อยากได้เท่เท่เท่ แล้วก็โอ้ Golden Metal Cooler ก็น่าสนใจมากจริงๆแล้ว อยากได้เหมือนกัน จานแฮมบ้าก็อยากได้ <laughs> อยากได้หมดเลย ยังไม่เคยได้เลยหน้าตู้ทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เล่นมา คือ ปีก่อน ไอ้ครั้งก่อน ปีก่อนนั้นก็สุ่มไม่ได้ มา เปิดกันเลย รอบแรก อู้โกฮังพิก แต่มันก็การตีฟีเจอร์เนาะ ไหนดูซิจะได้ใคร เฮ้ย อู้ คัมเบอร์ โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดี เพราะว่าได้ อี ซี เอ เหมือนกัน ลาดิส อู้ Supreme Kai of Time ร่าง เบน เบนวอช นะ สวยสวย โก โกคูสี่ Super Full Power ไซยาสี่ Limit Breaker โกคูเซโนได้แล้ว ดีดีดี เฮ้ย ยังไม่ ยังไม่หมดด้วย สุดท้าย ฮาร์ด โอเค โอเค โอเคเลย ดูดีมาก ถือว่าตู้นี้ดูดีมากอ่ะ เอเหลือเบจิต้าและเหลือเบจิต้า เหลือแค่เบจิต้าสี่เลย นี่บอกเลยยังไม่ได้ แต่คัมเบอร์ได้แล้วนะ คัมเบอร์ได้แล้ว แล้วก็ยัดปกเป็นตัวละครที่ชอบ มา เบจิต้า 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 เออ โกลเด้น โกลเด้นเมทัลคูลเลอร์ก็ได้ แต่ขอเบจิต้า เบจิต้านะตัวเอง เฮ้ย เอ้ย มาดี มาดี มาดีว่ะมาดี เบจิต้า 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 เออ มันต้องอย่างนี้ เออ
โกคู
โกคูคุณครับ เบจิต้าได้อะ ถือว่า ตอนนี้ปิดตู้แล้วนะ แต่ก็ยังเหลือไอ้พวกนั้นไง เดี๋ยว ลงแล้ว โรเบลู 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 โอ้โห ได้ ได้สิ่งที่ต้องการครบเลยอะ โคตรคุ้ม เออ
What
ก็จบ
ทำไมวะ
ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มละ เปิด เปิดเพิ่มอีกสักนิดนึง โอ้ อันนี้อันเก่าเนาะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวน่าจะเปิด เปิดหา อืม ไปครับผม เจอกัน บาย เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกลับด้วย
เกม ทำอะไร